สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเก็บผักกันนะคะเนี่ย เยอะแยะเลยยอดมะละ อากาศครึ้มครึ้ม นู่นนางดอนถางเอาเลยนะนี่ เงยหน้าขึ้นมาสิ เหมือนถางหญ้าเลยนะ
เนี่ย <laughs> ถางเอา ยายถอนไม่ให้ร่วมเลย
ได้แล้ว
ป๋า
ได้แล้วตะกร้าหนึ่งนี่
ยายถอนไม่ให้หนูร่วมเลยได้ไม่ให้ค่อยร่วมเลยนะ
แล้วทำไม่เป็นระเบียบเฮ้ย
เอา
บอกให้ทำเป็นกรรมเป็นกรรมเทเอาลุใส่เอาอยู่
อ้าว
บอกเดี๋ยวไปเลือกเอาอีกว่าฉันโอ้ย
เอาเรื่องจะเลือก คนที่
เขา
เอาให้เขาก็ยังมาเลือกเขา
เขาก็คือเรานี่แหละไม่มีเขาหรอก
เนี่ย ได้แล้ว ได้แล้ว ไม่ละเอียดเหมือนเพื่อนนะ
เอาเขียวนะเกาะเอานะ
ขานี่ก็หาวได
ไม่ถนัดไง
อืมขานี่ก็หาวได เดี๋ยวเอาอันนี้แล้วก็บันนี้ก็ได้เยอะแล้วก็เอา หมากมัน หมากมันต้องไปหาแถวนู้นถ้าเป็นเลือกแถวนี้ก็ได้อยุแถวนี้ก็คำเอา เหมือนงมกบเหมือนนั้นไหมล่ะ
ประโดนงมกบหนูไม่เคยงม
อืม
หนูงมแต่หอย
ไม่เคยได้ กบ เราไปไล่ไปนาในกบเป็นตูน ก็ถอนมาให้ใส่เขาก็เอาใส่ถุงค่อยแล้วไม่รัก
อืมใส่ป้ายของใครของมัน
ไม่รักนะนี่ของค่อยเอามาพอปุ๋ยนะ
ตัวเองเอาทางกระสอบเอาทางตะกร้ายังเอาไปเทให้หนูแกบอกว่ายังไงไม่รักอยากให้เจ้าได้เยอะไม่ต้อง
อืม เออ เหมือนเพิ่นมาค่อยเทให้พัดหวังดีพัดหวังร้ายแล้วไม่รักเนอะ
อืม ของใครของมัน
เพิ่นว่าของค่อยไม่สวย ไม่สวยเขาก็ไม่เอาทีโฮมแล้วซะ
อืม
ได้ปอปุ๋ยนึงก็พอแล้ว
ใช่ใช่
ปอปุ๋ยกับกระหยังนึงก็
ของใครของมันน่ะดีแล้ว
อืม ทำไมเอาไปเยอะจังวะเอามาอันเดียวหนึ่งผัดว่าอยู่ ก็แนวนี้แล้วไม่ให้ค่อยร่วมนำเนาะไม่รักเนาะ
เขาทำงานไวได้ไหมล่ะ
โอ้
เต็มตะกร้าน้อยแล้วก็ปั้นนี่ <laughs> เขาได้เยอะไวได้เพราะว่าเขาตะกร้าเล็กไงเขาก็หาที่ลง ไม่ต้องเอามาใส่ของใครของมัน
ไม่ก็จะช่วยเพื่อนอ่ะ ไม่รักเอ๊ะจะช่วยเพื่อน นั่นเพื่อนได้น้อยนะ
โอ้
เพื่อนแล้วไม่เอา เพื่อนก็เอาซะสักคนวะ
ทำไม่สวย
ไม่สวยเพื่อนวะ โอ้
เหมือนตัวเองสวยอย่างนั้นแหละติเขานะ
เอาก็ มีแล้วพอก็เออไม่สวยก็ไม่เป็นไรก็เทแล้วจะเอาคืนผักอะไรอยู่
อืม
เอาเท ใส่แล้ว จะเอาคืนเพื่อนจะงอกนะนะ
ขู่ อื
ก็เลยไม่เอาคืนซะ
ม
<laughs> ดูสิ โอ๊ยจังมันยังแต่ตุบตับตุบตับอยู่ดิ
หมักโมง
อืม
มันอยู่ข้างล่าง
นี่ โอ้
นี่หมักโมงเต็มอยู่ประโดนเลยมักสไลด์พัดไม่เห็น
ฮะ
มักสไลด์พัดไม่เห็น
ถ้าไม่เอาให้ยายโถนก็คิดว่าจะโถนจะเอาน้ำกันดอก จะได้สามกระต่ายแล้วได้
อะไร <laughs>
ย้องเจ้าของนะไม่รัก ดูที่ค่อยนะ ใครไม่ย้องก็ย้องเอาตัวเองเด้อ เนาะ
อืม
ควายก็ต้อง ย่อหางเอาไว้ขี่ เด้อ ดูสิ ไม่เคยเก็บกระโดดได้ โอ้โหเหยียบแตกตับติบตับติบอยู่ เขาไม่เคยได้กินเพราะเขาก็ว่า ของเฮางาม โอ้ยความแล้วก็ตาข่อย เหยียบ เหยียบเหยียบ
ยุงหินเริ่มมาแล้ว
เขาอยากกินผักมะละ ทั้งถุงเขาพัดจะกินผัก ผักเราพัดเยอะแยะเราก็เลยมาเก็บ วานนี้ก็
บอกอีลาไปเก็บผักหวานมาแกงโอ้ยแกงแล้วเมื่อเช้านี่แม่ว่ะ
อืม จะให้ไปบ่อยแล้วได้เป็นลมได้ถอนกระโดนน่ะ
ไม่ฝนตกขึ้นไม่ได้นะลื่นเดี๋ยวตาย
อืม
ถ้าถ้าแดดแดดนี่ก็ยังกลัววินถ้าแดดนะถ้าฝนตกนี่มันจะลื่น
อืม
เมื่อเช้าไปเอาโอ้ยยังไม่ได้โทรสั่งปลาตองโกอีกที
อยู่ดูก่อน
มะเร็งเพิ่นมะเร็งเพิ่นเหมยทำงาน ครูบานะ
อืม
เพิ่นพาเดียวเพิ่นไปอันนั้นก็พระพุทธอยู่เพิ่ง มองศาลาหนะประดอนศาลาสันแรกนะ
อืม
นะพระประธานศาลาสันแรกนะ
อืมมองเลย
ศาลาหึนศาลานี่นะหึนไปเถิงหั่นน่ะ
โอ้สลาของห่างนะ
อืม
อืม เพิ่นเอา
อันพี่เบนถามว่าเขาอยู่ไหนนี่ป้าไม่รู้
อืม มาถามเฮาก็เฮาปันแห้งไม่ได้ไปเฮินเกือบพระ
เออไม่ได้อยู่ก็อยู่แต่ข้างล่างนี่เดี๋ยวว่า
พอดีอัน ดอกไม้คุณหมอตุยนะตกเต็มมันนะบ้านเนาะ แล้วว่าสร้างให้เขาเอาเฮินแล้วแม่ซี่ว่าไม่ได้เฮิน แล้วพัดเฮินไปแล้วลืม กลับแล้วอ่ะ น้องพระอาจารย์บอกว่าบอกจะโดนในเด้อ บิณฑบาตแกไม่พูดแล้วก็ แกสำรวมเพื่อนสำรวมนะเพื่อนไม่พูด แล้วก็เห็นก็ แล้วก็เหลียวเบิ่งซื่อๆ บอกยายดอนในเด้อเพิ่นว่า สั่งไว้
โอ้ยนี่ใส่บาตรคุยหายเลย
แล้วก็คุยปกติค่ะใส่บาตรไม่ค่อยคุยกัน
เออ
เราอย่าคุย กลัวน้ำลายหกใส่
อืมโกน้ำลายใส่บาตร
เพิ่นบอกอยู่เด้อ อ๋อเพิ่นบอกอยู่ นั่น นี่นะอาจารย์ถึงให้เฮาลงไปอยู่ไกล เขาคุยเสียงดังเห็นบ่ เสียงดังเลยฟังหน่อย กลางคืนให้นั่งสมาธิให้สงบ
โอ้เสียงรถค่อยอ่อนพุยถอนไปละ
อืม
ตีสี่เมื่อเช้าไปตีสี่ครึ่ง
นะค่อยว่าอยู่ก็จะไปด้วยมันแล้วไม่มาสักทีว่ามันโอ๊ยมันคือดึกแท้
โอ้ถ้าชุมเจ้าไปด้วยนะรถค่อยตายแบบนั้นนะเขานินทาแท้เลยค่อยเลยเป็นไรหรอกค่อยไม่เป็นไรหรอกค่อยคิดแบบนี้
อืมค่อยก็เลย
ถ้าเสียเวลาก็ให้เสียค่อยคนเดียวไง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโทรก่อนเพราะว่า อ้าวทำไมอัน ป้าทำไมป้า ถอนแม่ทำไมป้าถอนไปนานจังโอ้สงสัยรถมันเป็นโน่นเป็นนี่บ่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวโทรก่อนเพราะว่า โทรก่อนได้ยิน ได้ยินตูดตูดโอ้มันโทรเขาอยู่ มันสายไม่ว่างก็ว่า ไม่เป็นไรหรอกแถวนั้นถิ่นเพื่อน มันกุนบุญมีน้อง อยากเขาเยอะ ถ้าเรานี่แล้วเราก็เยอะเหมือนกัน ถ้าเรารถตายก็โทรหายายโตยครั้งแรก โอ้ย มาคนเด้อ ได้แล้ว สิ้นผาอะไรได้บ้าง เอาไปเอามาก็จะพ้าจะหายได้บ้างนี่ ไม่รักไอ้แก้วน้ำมาก่อยนะ หาแบบประโดนเลย ได้แล้วล่ะ มันจะหนุ่มไปผักยังไม่ได้เอาด้วยจ้ะ พระก็เหงือกบวม ยายดอนเหงือกอาตมาบวม อ๋อเดี๋ยวโทรหมอตุ้ยก่อน เรามียามี หมอตุ้ยเปิดคลินิกแล้วก็ว่าอาจารย์ตุ้ยแล้วเขาโหแนวนี้แหละคอยวอน้ำผ้าบ่อยมันก็เลยเรียกอาจารย์ตุ้ยเลยเห็นไหม เขาโหเลยนะพระค่ะ พระมาแต่ทางเริ่มไม่หุ่นจักยายดอนก็แปลว่าเสยนะคะ ต้องรู้ ถ้าไม่รู้จักดอนกับถอนนี่ก็โอ้ยช่วยอีกคนว่า
ยายคนนั้นว่า เจ้าน่ะซื้อซองเพนเลยก็ ป้าถอนบ้านกกอกยังสิขับไปเบิ่งเด้อละค่ะขอบคุณค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อทำไมไม่บอกเขา
หาบดินหาบทรายพระอาจารย์บอกว่ามียูทูบเบอร์อยู่ซองหนึงหั่นน่ะเราเราเลยเหลียวมาเบิ่ง
เขายังไม่รู้จักแต่ว่าเขาเคยเห็น อืม
เมื่อคืนนี้เด้
เอ้าฉันก็ไม่มาแล้ว
ซองผู้ใดก็ลืมนะล่ะว่า
อ้าวเราได้ขอยืมไม้นะพระอาจารย์
<laughs>
พระอาจารย์ก็มาเสียงไม่ดังจะขอยืมไม้
เราลืมซื้อหนู
มีสาระได้เหรอยูทูบเบอร์กะ <laughs> เอา เอฟ ซี มาฟังธรรมแล้ววะ เอฟ ซี แล้วได้บุญก็เฮา
โอ้งามเลย หรือผลพตั้งใจหาพลาบ
ตั้งใจแล้วก็มีปัจจัยมาด้วยแล้วก็ตั้งใจเด้ให้ข้าวบดคุยเดียว แม่ประสับประงกสับประงกอยู่คอยแห่งเปียก เห็นบอกทุกคนนะคอยเงือกแล้วแม่รักโทษว่า ป้าดอนเป็นอะไรโอ้ยหนักบุญคอยว่า <laughs> ไม่มีอันจะพูดดิ
<laughs> คอยเอากองส่งมาทางเฮาเลยจ้ะ ตอนสมาธิ
คอยก็ไม่รู้ว่ากล้องส่งคอยก็ไม่ได้ตั้งใจนะ
ป่าบอกประดอนได้ตัวไหนดี
<laughs> ไม่รับเลย ไม่ได้คิดถึงเลขที่มืดบอกยังไม่เอาเลย
ได้ตะกร้าแล้ว
นั่นหรอ นี่น้อยแต่
เยอะมากเลยเนี่ย
หาคำออกก่อนเด้อ นี่
นะตกนะอย่าล้มนะลูก
ลอง
ขนาดอยู่กันกับอันนี้เด้อ อย่าล้มนะ บอกกล้อง ไม่ใช่โพหรอบอก
ยังยังไม่เต็มกระสอบปุ๋ยอยู่จะพอได้ไง
เก็บไปทำไมเยอะแยะวันนั้นเขายังทิ้งเลย
หมากมันก็ยังไม่ได้เอาเอามือคนโน้นก็อยากเอาได้ค่ะ คนนี้ก็ขอเนี่ยโอ้ยมันเอาไปหน่อยเพชรเรา ไม่ใช่เลย เอฟ ซี ก็อยากให้ส่งไป
ยังไม่ซีหนูเดี๋ยวค่อยส่ง
เดี๋ยวมาเอา
งานบุญแบบนี้ไม่ส่งหรอก
งานบุญแล้วก่อน
กว่าจะส่งกว่าจะหากว่าจะอะไรอีก
ลูกชายเขาก็ยังอยากผักหวานเดี๋ยวให้งานเสร็จก่อนอย่างนี้โอ้ย อยากจะส่งผักหวาน พาเขาไปหน่อยเด้อ เขามารู้จัก ไปส่งผักหวาน อืม เยี่ยม แผนเติด ได้ส่งกระยังนี้ ได้สามสี่ห้าหกกระยังพุ่นละยังเต็ม เนี่ยยายถอนได้เยอะกว่า ดีกว่าไม่เอาประปูนมาแล้ว เอาไปพันหนึ่งพันมันโยกเนี่ยจ้ะ
โอ้ยวันนั้นเขาไปเห็นเขากินว่ะทิ้ง
อืมไม่เป็นเออ ก็บางทีพันมาพระมาเยอะไงมาทางอื่นด้วยจ้ะ มันเป็นเบาบอกเบาหวานมาก็อยากกินบาขมได้แบบ อืม ฮะ เจ้าไปเอาหยัง เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวไม่ถ่ายเขาถ่ายแล้ว
อีเบนอะไรกับข้าวเส้น
หืม
แกงส้มอร่อย
หืม
เป็นทุกอย่าง เมื่อคืนนี้เขากดแอลลาวได้ราคาแอล
เนื้อเป็นนางขับรถตู้ให้เตะ น้องเห็นพร้อมเด้อ
สวัสดีค่ะได้เยอะแล้วนะอุ้ยหน้าดำเลยสามสี่วัน ประดอนเงยมา เงยหน้ามาเร็ว โอ้อบจัง
ได้แล้ว
ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะนี่ได้ตะกร้าใหญ่แล้ว สวยมาก คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ